มื้อนี้ Yaisom มานาข้าวค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะเอาเครือมันเทศและดอกฟักทองค่ะ เอาไปปลูกอยู่สวนเครือมันเทศเนาะ ข้าวนาหว่านหลังจากตัดต้นใส่ปุ๋ยก็กำลังเขียวงามค่ะ เครือมันเทศงามเซ้ยค่ะพี่น้อง ปลูกในโพนไผ่เนาะ ไผ่ไร่ หลังจากไฟไหม้ ไหม้คักไหม้แน่ จนตายเบิดค่ะ ปลูกมันเทศ ปลูกฟักทองใส่ ด้านนี้ของปลาส้มค่ะ แต่ว่ายังบ่ติดลูกค่ะปลาส้ม เครือก็ใช้ได้ยอดสวย แต่ Yaisom ก็บ่ได้ตัดยอดจักเทื่อ มีเด็ดบ้างเล็กน้อยแบบนี้ ตัดเอาไปปลูกอยู่สวนค่ะ มันเทศ เป็นมันเทศสีแดง เปลือกแดงในขาวค่ะ รสชาติหวาน คนแก่หรือว่าทั่วไปส่วนมากชอบกินกันค่ะ อืม ที่ในสวนเนาะ ไถ ไถไว้แล้วแบบนี้เหลือค่ะ เหลือปลูก เพราะว่าตอนแรกว่าจะปลูกแตงโม เดี๋ยวสิ ดูแลบ่ทั่วถึง ก็เลยเลิกค่ะ เอามันเทศไปปลูกดีกว่าง่ายดีเนาะ ปลูกช่วงนี้ก็สงสัยย้านเป็นหลังปีใหม่พู้นล่ะค่ะ ถึงจะลงหัวเนาะ มันเทศ ก็แล้วแต่ดีกว่าบ่ได้ปลูกหยังใส่ค่ะ งัวก็ชอบกินเลยแหละเนาะ มันเทศชอบกินมากๆ <laughs> งัวน้อย Yaisom โอ้ย มีเบิดค่ะ ทั้งอันใดงัวอันใดหมา ก็สิตัดเอาหลายเติบอยู่ค่ะ พอปลูกเนาะ ดินสะ สะอยู่ในนานี่เนาะ ดินสะในนานี่ ก็รู้สึกว่าแข็งค่ะ เพราะว่าเป็นสระเก่า สระลูกเก่า ถ้าปลูกไว้ก็หัวก็จักสิเป็นส่ำใด เพราะว่าดินแน่นค่ะพี่น้อง Yaisom ก็เลย ตัดเอาเครือ ไปปลูกอยู่สวน เอาจากสวนมาปลูกไว้ แล้วก็เอาจากนานี่แหละ จากสระในนาไปปลูกอยู่สวนคือเก่าค่ะ วนไปวนมาอยู่นี่แหละ อันนี้มาช่วงเช้าเนาะ มาจากบ้านก็แวะนาเลย จังบ่ได้กลับไปกลับมาค่ะพี่น้อง ใครอยากได้ก็บอกเด้อ มันเทศในสีขาว เปลือกแดงในขาวค่ะ ตัดยาวเติบ บางคนเนาะเห็นเพิ่นส่งออนไลน์กันเป็นยอด ยอดสั้นๆตัดยอดนะ อันนั้นปลูกก็ง่ายดีค่ะ ส่วนทางบ้าน Yaisom นิยมตัดแบบนี้แหละ เพราะว่าเครือเครือเขายาวแล้วก็หลาย ตัดกะ จักสั้นจักยาวก็เบิ่งเอาไปนั่นนั่นแหละ ใช้กรรไกรค่ะพี่น้อง ค่อยตัดไป คนเฮาเนาะ มักปลูก มีหยังก็คิดหาแต่แนวปลูกค่ะ ดูแลได้บ่ได้ก็จักสิว่าแนวใด <laughs> แล้วแต่ช่วงค่ะ ส่วน Yaisom ตอนนี้ก็รู้สึกว่าทำงานได้ดีขึ้นกว่าเก่า เพราะว่ากินยาไทรอยด์ค่ะพี่น้อง เป็นโรคประจำตัว น้ำหนักลดไปตั้งสิบ สิบกิโลค่ะพี่น้อง ตอนนี้ห้าสิบสอง แต่ก่อนหกสิบสอง โอ้ย เป็นสิบกิโลเลย หมอให้ยามากินเช้าเย็นค่ะ แต่ก่อนกินรอบเดียว รอบเช้าเนาะ หลังอาหารจ้ะ ดูแลกันไปพี่น้อง สุขภาพ
หน่วยใหญ่เลยเบิ่ง
นี่ฟักทองค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นฟักทองคางกบค่ะพี่น้อง ติดหน่วยอยู่ หลุมนี้ประมาณเจ็ดแปดลูกนี่แหละค่ะ เจ็ดแปดหน่วย ก็ใหญ่เติบ ใหญ่แน่น้อยแน่หั่นแหละค่ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเป็นสีต้นๆเนาะ พอแก่จักหน่อย Yaisom ก็จะเอาไปนึ่งกินค่ะ ก็มันดีคือกันค่ะ อันนี้ซื้อแบบซองในตลาดค่ะพี่น้อง ซองละสิบห้าบาท
บ่ เราถ่ายแล้วเราก็กดหยุดเอง
สิบห้าบาทนี่แหละ ประมาณนี้
เราถ่ายแล้วกด เราก็กดหยุดเอง
ช่วงนั้นเนาะ ปลูกควบคู่กับฟักทองปลาส้ม แต่ของปลาส้มก็เห็นลูกเล็กๆแล้วปลายยอดเนาะ เพราะว่า Yaisom บ่ได้ตัดยอดปานใด ว่าตามตรง มาค่ะพี่น้อง มาหาเก็บดอกฟักทองในนำ Yaisom นี่ เยอะมากๆ อันนี้ Yaisom สิเก็บไปให้ญาติค่ะ ปกติถ้าเก็บขายก็คือเก็บช่วงเย็น ดอกจูมใหญ่ๆเนาะ เอาไปให้แม่ค้าขาย เพราะว่าตอนเช้าก็สิได้บานพอดีค่ะ แต่ถ้าเก็บดอกบานเนี่ย ถ้าเขาขายบ่หมดเนาะ แม่ค้าขายไม่หมด ตอนเช้าก็จะเหี่ยว
เออเกือบเนาะ
อันนี้คือเก็บ
อ่ะ
เก็บกินเองเนาะ
ใช่ละโม
เอาไว้ให้ญาติแบบนี้ ก็เลยเก็บดอกบาน เพราะว่ามาตอนสายแล้วนะคะพี่น้อง ดอกฟักทอง อุ้ย เหลืองงามแท้ กะดอกสั้นดอกยาวเนาะ ตามสไตล์ ตามสไตล์ โดนๆจังมานาข้าวค่ะพี่น้อง นาข้าว ข้าวปีนี้ก็งาม งามกว่าปีที่แล้วค่ะพี่น้อง หญ้าไม่เยอะ พอหว่านเสร็จเนาะ หว่านข้าวเสร็จนี่ก็พอดีฝนมาพอดีค่ะ หว่านข้าวเสร็จข้าวงอกประมาณอาทิตย์นึงแบบนี้ฝนมาพอดี โอ้ย เหมาะเจาะค่ะพี่น้อง Yaisom ก็ก้มๆเงยๆนี่แหละค่ะ รองเท้าก็รองเท้าลูกสาวเอาให้ <laughs> เห็นแม่เตะนั่นเตะนี่เนาะ เดินไปเนี่ย เพราะว่าใส่รองเท้าบูทยังบ่ค่อยได้ค่ะช่วงนี้ เตะนั่นเตะนี่ โอ้ย ก็เลยเอาแบบ ไอ้ หุ้ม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 ปลายเท้าเฮานะ เว้าแบบสุภาพเนี่ยเนาะ <laughs> จังบ่ได้เตะหยังก็จังบ่เจ็บปานใดหั้นนะพี่น้อง นี่ ในหญ้ารกๆ ติดหมากน้อยๆก็หลาย หมากหล่นก็มี ช่วงนี้ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ฟักทองในหน้าฝน ช่วงเช้าก็ให้เพิ่นมาผสมเกสรไว้เนาะ ฝนยังบ่ตกเราก็ผสมได้ ถ้าฝนตกเราก็ต้องได้เก็บได้ อุ้ย พิถีพิถันขนาดค่ะพี่น้อง หน้าฝน อันนี้ปลูกก่อนในสวนค่ะ ในสวนยังเป็นเบี้ยอยู่ เพิ่งจะแตกประมาณ สามสี่ใบแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ถึงอยู่บ่เฮ้ย นับเอาทุกใบ <laughs> นับเอาทุกใบอะ ถึงเนาะ บางต้นต้นที่งามนะ เพราะว่าต้นที่ใส่ขี้หมูสิงามไวกว่าเพื่อนค่ะพี่น้อง เออ เพราะว่าเราเอาขี้หมูใส่ลองก้นหลุมแบบนี้ รากเขาเดินไปก็ได้กินอาหารเลยเนาะ อันนี้ ถั่วพูค่ะพี่น้อง ป้าเอาให้มาปลูก ถั่วพูยักษ์ ถั่วพูใหญ่นะ ปลูกไว้ในคูสระ ธรรมชาติล้วนๆ อยู่ในต้นกระถิน หน่อไม้ไร่กอนี้กะบ่มีพี่น้อง โพดแล้ว ปีนี้บ่มีหน่อไม้ไร่ เดี๋ยวไปส่องเบิ่งกอหน้าก่อน นี่ พอได้เอาไปต้มอยู่บ่พี่น้อง ต้มทั้งเปลือก เออ เห็นอยู่ค่ะ แต่ก็ขึ้นสูงแล้วเนาะ ขึ้นสูงก็เอาพี่น้อง Yaisom สิม่นเอาก่อนเด้อบัดนี้ หน่อไม้ไร่ มาแล้วก็เอาทุกอย่างเลยเนาะ ที่มีที่เห็นนั่นแหละค่ะ นอกจากผักบุ้งแดง Yaisom บ่กล้าลงไปเอา ยันหัวซัก <sighs> ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ หักเอาหน่อไม้ไร่ไปต้มค่ะพี่น้อง เราตัดซ่อมดีๆ แล้วก็ต้มทั้งเปลือก หอม แซ่บ กินกับน้ำพริกอร่อยค่ะ มีพอได้ต้มอยู่พี่น้อง แต่ก่อนหลายเนาะ หน่อก็เยอะ จักเฮ็ดแนวใด หลายมือหลายคน เฮ็ดไฟไหม้ เราไม่ได้เผาดอกแต่ละปีมีแต่คนอื่นนั่นแหละค่ะ จูดเผาแล้วนะนี่น่ะเบ้อ บ่เบิ่งบ่ดูแล เดือดร้อน คนรอบข้าง จักสิว่าแนวใดเนาะค่ะ คนเฮาก็ หน่ออัน หน่อน้อยก็เอาค่ะพี่น้อง ตื้มกัน อันนี้คือเอามาปลูกค่ะ เอาฝีเขาเนาะ หรือว่าต้นกล้าน้อยๆตามเครือห้วยนะคะพี่น้อง ขุด ขุดเอามาปลูก แต่ก่อนรอบสระเลยค่ะพี่น้อง ไฟไหม้ตลอดเลย ต่อไปสิเหลือให้อยู่บ่บาดนี้ ก็เบิ่งกันไปเนาะ ไม่เหลือก็บ่เหลือ จักสิว่าจั่งใด นี่ หม่นป่าฝ่าดง <laughs> ดอกฟักทอง ได้กำใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง หน่อไม้ไร่ก็ใส่ตะกร้ารถค่ะ มอไซค์หน้าฝนมีแต่ตม
แม่ลงไป
นี่เครือมันเทศ
แม่ก็คือเอา
Yaisom ก็เสียมาตัดค่ะแบบนี้ ตัดสั้นยาวแล้วแต่มัก สั้นยาวแล้วแต่ชอบเลยค่ะ เพราะว่าบ่ได้ปลูกยอดเนาะ เอาเครือเขาเลยค่ะพี่น้อง ตามข้อข้อนะ เดี๋ยวเขาก็แทงรากออก ติดง่ายแล้วก็แตกแขนงออกง่ายค่ะ โอ้ย พาพี่น้องบ่เข้า สิได้ไปเปลี่ยนแล้วบัดนี้ <laughs> ไปเปลี่ยนผ้าก็เด้อค่ะพี่น้อง เอากรรไกรตัดเอาดีกว่า ตัดไปเลยค่ะ ปลูกง่ายๆ ปลูกง่ายๆ สบายเนาะคุมื้อนี้ ทำนาก็ นาหว่านส่วนหลายนาดำกะยังมีอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่านาดำนี่ค่ะ ต้นทุนสูง จักอันใดจ้างลกกล้า จ้างไถ โอ้ย หลายอย่างค่ะ ค่าแรงก็แพงเนาะ ก็เลยใช้นาหว่าน คือนาหว่านนี่ @Yaisom เนี่ยใช้วิธี ตัดหญ้า ทุกปีเลยค่ะ ตัดทั่วทุ่งหรือว่าปีนี้อาจจะบ่ได้ทั่ว เพราะว่า หญ้าไม่ค่อยเยอะ เป็นหญ้าผือค่ะนะพี่น้อง แล้วก็ ต้นเขาสั้นกว่าข้าวแบบนี้ เวลาเขาแก่อาจสิ บ่ล้มทับข้าวเนาะ ถ้าต้นสูงหญ้าทับข้าวนี่เวลาล้มเฮ็ดให้ข้าวเสียหายเราก็ต้องได้ตัดค่ะ อันนี้ก็คุยให้กันฟัง คือ @Yaisom ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะคะ ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดต้นข้าวเอาค่ะพี่น้อง อันนี้คือ @Yaisom มาตัดท่อนอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่าขุดหลุม ได้ทั้งหมดสี่สิบห้าหลุมค่ะ สี่สิบห้าหลุม ปลูกง่ายๆเนาะ หลุมละ ท่อนสองท่อนก็ว่างขวางแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาดินกลบ อัดให้แน่นจักหน่อย สุดคันคูเลยค่ะพี่น้อง ขี้เกียจไปตัดเอาใหม่ก็เลยตัดสั้นอีก บ่เป็นหยังค่ะ ปลูกง่าย ดินชุ่ม บ่นานเขาก็งอก เดี๋ยวพอ เขาแทงยอดขึ้นมาใหม่ @Yaisom ก็จะเอาขี้ งัวมาใส่ค่ะพี่น้อง เขาจะได้งามไวๆ น่าสิได้กินหัวอยู่ดอก ถ้ากินมันแก้วมันเทศกับ @Yaisom นะคะ รับรองได้กินแน่นอนค่ะพี่น้อง มันเทศ เปลือกแดงในขาว สี่สิบห้าหลุมค่ะ สี่สิบห้าหลุม หลุมละท่อนสองท่อน @Yaisom ขุดไว้แล้วเนาะ หลุม หลุมบ่ได้ลึกหรอกค่ะ ปลูกพอถม กลบตรงกลาง กลบซ้ายขวาตรงกลางอัดแน่นจักหน่อย ง่ายๆค่ะ นอกจากใครจะปลูกยอดก็ เอาสีซ้ำซ้ายขวาเอาไปซ้ายขวากันแล้วแต่เนาะค่ะ อันนี้ @Yaisom ปลูกเป็นท่อน ฝังตรงกลางเลยค่ะพี่น้อง ง่ายดี แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ถ้ากินมันเทศนำ Yaisom เด้อค่ะ รอกินมันเทศ ว่าสิติดหัวอยู่บ่ ติดดกส่ำใด นี่เห็นบ่พี่น้อง หลุมเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ